โจทย์เรื่อง friction โจทย์บอกว่ามีลิ่มเบามุมเอียง แปด องศาคู่หนึ่ง ใช้ในการยกมวล หนึ่งร้อย กิโลกรัม ขึ้น ดังรูปนะคะ ถ้าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานสถิตระหว่างทุกๆพื้นผิวเป็น ศูนย์จุดสี่ จงหาแรงที่น้อยที่สุดที่ใช้ยกมวลนี้ขึ้น โดยสมมุติให้ลิ่มด้านซ้ายไม่สัมผัสพื้นเนาะ แรงน้อยที่สุดที่ใช้ในการยกมวลขึ้น เรารู้ว่าในการยกหรือเคลื่อนวัตถุที่มีแรงเสียดทาน เราจะต้องออกแรงอย่างน้อยเท่ากับหรือว่ามากกว่าแรงเสียดทานสถิตสูงสุด ถึงจะทำให้วัตถุเคลื่อนที่ได้ ดังนั้นในการคิดเราจะกำหนดให้แรงเสียดทานทุกแรงเลยในรูปเรานะ เป็นแรงเสียดทานสถิตสูงสุด โอเคค่ะ ทีนี้เขาบอกว่าลิ่มตัวด้านซ้ายมือไม่สัมผัสพื้นเนาะ แสดงว่าตรงนี้เนี่ยจะไม่มีทั้ง N แล้วก็ไม่มีทั้ง friction พี่ขออนุญาตเขียนมวล M กับลิ่มตัวด้านซ้ายเป็นวัตถุชิ้นเดียวกันไปเลยนะ เพราะว่าเวลาตัวลิ่มด้านขวาเนี่ยเคลื่อนที่ไปทางซ้ายใช่ไหม M และลิ่มด้านซ้ายจะติดกันไปและถูกยกขึ้นไปด้านบน ส่วนวัตถุชิ้นที่สองก็คือลิ่มตัวด้านขวาตัวนี้ เริ่มเขียน free body diagram กัน ก็ต้องมีแรง เอ็ม จี ทิศลง แล้วก็จุดสัมผัสผนังจุดนี้ จะต้องมีแรงปฏิกิริยาแนวตั้งฉากกำหนดให้เป็น เอ็น หนึ่ง เนาะ จำไว้ว่าทุกจุดที่วัตถุมีการสัมผัสกันจะต้องเกิดแรง N หรือแรงปฏิกิริยาในแนวตั้งฉากเสมอนะคะ แรงเสียดทาน เอฟ หนึ่ง มีทิศลงเพราะว่า วัตถุจะมีทิศขึ้นใช่ไหม แรงเสียดทานจะมีทิศตรงข้ามกับการเคลื่อนที่ของวัตถุ การกำหนดทิศของแรงเสียดทานไม่ต้องซีเรียสมาก ถ้าเรากำหนดทิศผิด สุดท้ายเวลาเราคำนวณเนี่ย เราจะได้ออกมาเป็นค่าติดลบเนาะ แล้วค่อยกลับทิศอีกทีก็ได้ แล้วก็จะมี เอ็น สอง นะคะ ตั้งฉากกับผิวสัมผัส จำไว้ด้วยนะว่า N จะต้องตั้งฉากกับผิวสัมผัสเสมอ อ่ะ เอฟ สอง เรามาดูมุมที่ เอ็น สอง เนาะ ทำกับแกน Y กัน มุมตรงนี้คือ แปด ใช่ไหม น้องลองมองสามเหลี่ยมรูปนี้ดูนะ ตรงนี้คือมุมฉากเนาะ เพราะเป็นแกน x แกน y แปด องศาบวก เก้าสิบ องศา แล้วก็บวกเซตาตรงนี้คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ ใช่ปะ มุมภายในสามเหลี่ยม ดังนั้นมุมนี้ก็เลยมีค่าเป็น แปดสิบสอง เส้นนี้คือเส้นตรง มุมรวมเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ เรารู้ว่าแรง เอ็น สอง เนี่ยตั้งฉากกับเส้นนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็น เก้าสิบ อันนี้คือ แปดสิบสอง ใช่ปะ ดังนั้นมุมที่เราต้องการเนี่ยก็คือตรงเนี้ย ก็เลยมีค่าเป็น แปด องศาเช่นเดียวกัน หรือน้องจะท่องไปเลยก็ได้นะ ส่วนแรง เอฟ สอง ขนานกับผิวสัมผัสใช่ไหม ดังนั้นทำมุมกับแกน x แปด องศาเหมือนกันเนาะ ทีนี้ไปดูรูปที่สอง จาก action เท่ากับ reaction ในเมื่อมีแรง เอ็น สอง กับแรง เอฟ สอง กระทำต่อวัตถุที่หนึ่งเนาะ แล้วตรงนี้เป็น contact ของวัตถุสองอัน ดังนั้นจะต้องเกิดแรง เอ็น สอง กับ เอฟ สอง กระทำต่อวัตถุชิ้นที่สองด้วย ในขณะที่เท่ากัน แต่ว่ามีทิศทางตรงข้าม ส่วนนี้ก็สัมผัสพื้นก็จะเกิด เอ็น สาม กับ เอฟ สาม แล้วก็อย่าลืมแรง F ที่เราต้องการหา เรามาดูวัตถุชิ้นแรกกันเนาะ ก่อนอื่นเลยขอเขียนเป็นสมการ friction ก่อนเนาะ friction เท่ากับ mu n ดังนั้น mu มีค่าเป็น ศูนย์จุดสี่ ทุกผิวสัมผัสมี mu เท่ากันหมดเลย อันนี้ก็เลยเป็น ศูนย์จุดสี่ เอ็น สอง ด้วย สังเกตนิดนึงเนาะว่าถึงแม้สัมประสิทธิ์ความเสียดทานสถิตของแรงเสียดทานทุกแรงจะเป็น ศูนย์จุดสี่ เท่ากันหมดเลย แต่ว่าตัว N เนาะแรงปฏิกิริยาแนวตั้งฉากไม่เท่ากัน ดังนั้น F ทั้งสามตัวไม่ได้หมายความว่าเท่ากันนะ คืออาจจะเท่าหรือไม่เท่าก็ได้ ขึ้นอยู่กับ N ว่าเท่ากันไหมเนาะ Equilibrium equation sigma fy มีค่าเท่ากับศูนย์ พี่ขอกำหนดให้ขึ้นเป็นบวก น้องจะกำหนดเป็นลงเป็นบวกก็ได้นะ แต่เครื่องหมายก็จะต้องกลับกันเนาะ เวลากำหนดทิศระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้ากำหนดทิศผิดเนี่ย ค่าที่คิดออกมาก็จะผิดไปด้วยเลยจัดการย้ายข้างสมการแล้วก็แก้สมการปกติเลยเนาะ พี่ขอแทนตัว เอฟ สอง นะ โดยการเอาสมการ เอฟ สอง มาแทนนะคะ เอฟ หนึ่ง ย้ายไปเป็นบวก เอ็ม จี ย้ายไปเป็นบวกเนาะยัดสมการ friction แรกเข้าไปเหมือนกันเนาะ ก็คือ ศูนย์จุดสี่ เอ็น หนึ่ง เอ็ม จี คือ หนึ่งร้อย คูณกับ เก้าจุดแปดหนึ่ง ดังนั้นเราจะได้ว่า เอ็น สอง เท่ากับบวก ศูนย์จุดสี่สองแปด เอ็น หนึ่ง เลขตรงนี้ก็มาจากการย้ายข้าง สัมประสิทธิ์หน้า เอ็น สอง ไปหารตลอดเนาะ ต่อไป ซิกมา เอฟ เอ็กซ์ เท่ากับ ศูนย์ กำหนดให้ขวาเป็นบวก แล้วก็แก้สมการ ทีนี้ เอฟ สอง เหมือนเดิม มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสี่ เอ็น สอง เราก็แทนค่าเข้าไปนะคะ เราจะได้ว่า เอ็น หนึ่ง มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดห้าสามห้า เอ็น สอง เป็นสมการที่สอง ต่อไปจัดการแทนค่าสมการที่สองในสมการที่หนึ่ง ก็คือจับ เอ็น หนึ่ง ยัดในสมการที่หนึ่งนั่นแหละ อันนี้พี่กดเครื่องคิดเลขมาไว้ล่วงหน้าแล้วนะ ก็เลยคิดเลขเร็ว เวลากดเครื่องคิดเลขน้องๆก็ระวังด้วยเนาะ ทางที่ดีก็คือพยายามกดเครื่องคิดเลขเช็คสองรอบนะคะ ว่าคำตอบถูกหรือเปล่า เราก็จะได้ เอ็น สอง เนาะ เก็บเอาไว้ เอาไว้แทนค่าในสมการต่อไป ทีนี้เรารู้ว่า เอฟ สอง มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสี่ เอ็น สอง เนาะ สมการด้านบน เราก็เลยได้ค่า เอฟ สอง เป็น ศูนย์จุดสี่ คูณกับค่าตัวนี้นะคะ ได้ เอฟ สอง ออกมาเป็น เก็บไว้ใช้ เรามาดูต่อที่รูปที่สอง ตั้งสมการซิกมา เอฟ วาย เท่ากับศูนย์ เอ็น สอง คอส แปด องศามีทิศลงก็ติดลบเนาะ เอฟ สอง ไซน์ แปด องศามีทิศขึ้นเป็นบวก เอ็น สาม ทิศขึ้นเหมือนกันก็เป็นบวกจากรูปที่หนึ่งเราคำนวณ เอ็น สอง กับ เอฟ สอง เอาไว้แล้ว เราก็เอามาแทนในสูตรได้เลยกดเครื่องคิดเลขได้ เอ็น สาม ออกมาเป็น หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสามจุดหนึ่งแปดเก้า นิวตัน ตั้งสมการซิกมา เอฟ เอ็กซ์ เท่ากับศูนย์ย้ายข้างสมการเนาะ เอา เอ็น สอง เอฟ สอง แล้วก็ เอฟ สาม มาแทนลงในสมการ เอฟ สาม คือ ศูนย์จุดสี่ เอ็น สาม เนาะ กดเครื่องคิดเลขออกมา ศูนย์จุดสี่ คูณ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสามจุดหนึ่งแปดเก้า ได้เป็น ห้าร้อยเก้าจุดสองเจ็ดหก นิวตัน ดังนั้นแรงน้อยที่สุดที่ใช้ในการยกมวลนี้ขึ้น หรือว่า F ใหญ่ที่เราติดตัวแปรเอาไว้ตอนแรกจะมีค่า หนึ่งพันสองร้อยสามสิบแปดจุดสี่แปดศูนย์ นิวตัน อันนี้ก็คือคำตอบ